สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้าอย่าเล่นมาอีกแล้วค่ะ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คืออันเนี้ยล่ะค่ะอีมาลองต้องแต่งนี่ล่ะมักหลาย <laughs> ยายรินเป็นคนมักตุ่มหูค่ะพี่น้องอืมตั้งแต่สมัยเด็กน้อยก็เอาหมากต้องแรงเด้อพี่น้องมาห้อยค่ะหมากต้องแรงค่ะเออมักหลายอันต้องยองแต่งยัง <laughs> ค่ะค่ะก็หวังว่าสิบ่โอเวอร์เกินไปเนาะค่ะเนาะบุคลิกของไผของมัน <laughs> เป็นจั่งใดอ้ายน้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนบ่คะค่ะก็หวังว่าอ่าอ้ายน้องอ่าผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ทั่วทุกมุมโลกนี่สิอยู่ดีมีแฮงอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะขออภัยค่ะอ่ากินกาแฟหลาย <laughs> ค่ะค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวถิ่มยายรินไปทางใดเด้อแม่นพี่น้องไปทางใดยายรินก็สินำต้อนเอากอดขาเอาคือเก่าค่ะ อย่าทิ้งฉันนะ รักรักแล้วอย่าทิ้งฉันนะอ่านั่นว่าค่ะมื้อนี้ยายรินก็สิมาแบบประมาณจวดๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอ่อนซ้อนผมสั้น ไปเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะพี่น้องว่ามันห้างนกกระจอกค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ยายรินมีแนวมาฝากมาต้อนสาวๆก็ดีค่ะผู้บ่าวก็ดีพ่อฮ้างก็ดีผัวเขาก็ดีเมียเขาก็ดีฝากเบิดสุคนค่ะฝากเบิดสุคนค่ะเรื่องอีหยังวะติเลิกตั้งแต่รู้ว่าไม่ใช่ยื้อไปยื้อไปเสียเวลาเปล่านะคะพี่น้องคะเรื่องนี้ก็สิเป็นอ่าเรื่องรักๆใคร่ๆนี่ล่ะค่ะยายรินน่ะวนไปวนมาตั้งแต่ขอบเตียงนี่ล่ะ <laughs> เอออยากหัวค่ะวนไปวนมาอยู่แถวๆนี่ล่ะรักๆใคร่ๆนี่ล่ะเออบ่ไปไกลดอกเว้าแล้วก็ยิ้มหัวปูหัวปุ้ยเนาะพี่น้องเนาะค่ะค่ะเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบ่ติพี่น้องค่ะเออสำหรับคนที่ที่คบหาผู้ชายเนาะค่ะเนาะหรือคบหาผู้หญิงอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะต้องเผื่อใจเนาะค่ะเนาะค่ะต้องเผื่อใจความผิดหวังค่ะเพราะว่ามันไม่ได้โลกใบนี้ไม่ได้มีอะไรที่จะสมหวังอยู่ตลอดเวลาค่ะเฮาก็ต้องเผื่อใจเนาะค่ะเนาะคบไปแล้วเบิ่งไปแล้วปีหนึ่งก็แล้วสองปีก็แล้วอ่ะสามปีเต็มที่ยังไม่มีความชัดเจนยังบ่ไปฮอดไสความรักยังยังอยู่ในที่ลับอยู่ยังบ่มีการเปิดเผยค่ะพี่น้องอาจจะเรียกได้ว่า friend and benefit นะคะค่ะ friend and benefit ก็เป็นทั้งหมู่ เป็นทั้งคู่นอน แต่ไม่ใช่คู่ชีวิต แต่ไม่ใช่ที่เขาหรือเราจะสามารถนำออกมาสู่สังคมสาธารณะเปิดเผยได้ว่าบุคคลผู้นี้คือแฟนฉันนะ บุคคลผู้นี้คือผู้สาวผมเด้ เขาจะเก็บเราไว้ที่ลับๆ หรือเราจะเก็บบุคคลผู้นั้นไว้ลับๆ อืม เนาะค่ะเนาะ ในเมื่อเรารู้แล้ว ว่าคบไปก็เสียเวลาเปล่าๆ เราต้องรู้จักเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษ พี่น้องค่ะ ความสัมพันธ์นี่มันเป็นพิษเด้พี่น้อง เราต้องรู้จักเปิดตาของเรา เปิดใจด้วย เปิดตาด้วยหนึ่งอย่าหลอกตัวเองนะคะ คนที่จะทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุด คือการที่เราหลอกตัวเองค่ะ เราต้องดึงเจ้าของออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อย่าเสียเวลาเปล่าค่ะพี่น้องค่ะ เสียเวลาเปล่าๆ ถ้าคบไปถึง สองถึงสาม ปีแล้ว ยังไม่มีอะไรชัดเจน ยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่ได้รู้จักพ่อแม่เขา ยังไม่ได้รู้จักญาติพี่น้องเขา หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของเขา ดึงตัวเองออกมาจากรักที่เป็นพิษค่ะพี่น้อง นั่นเขาไม่ได้ให้คุณค่าเรานะคะ แล้วเรายังจะมอบคุณค่าตัวเองให้บุคคลเหล่านั้นอีกหรือ ก้าวออกมาค่ะ ก้าวออกมาอย่างสวยงาม ยืนขึ้นอย่างสวยงาม เพราะอะไรเหรอ บุคคลที่ดีๆ บุคคลที่จะเหมาะสมกับเรา on the way นะคะ เขากำลังมา แต่ยังหาเราไม่เจอ เท่านั้นเองค่ะพี่น้องคะ บ่ว่าอ้ายน้องที่เป็นผู้ชายก็ดี ที่ฟังยายลินอยู่เนาะค่ะเนาะ เรามีความคิดที่คล้ายๆกันคือ เราต้องดึงตัวเองออกมาตรงจากความรักที่เป็นพิษ เพราะว่าคบไปก็เสียเวลาเปล่า ดึงเวลาที่ควรสิมีคุณค่า มาปรับปรุงตัวเรา มาทำให้เรามีความสุขแล้วเตรียมพร้อมที่จะพบสิ่งดีๆ ถึงแม้ว่าสิ่งที่จะเข้ามามันจะมีทั้งดีและไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะเลือกอะไร ถ้าเลือกอยู่แล้วเราเจ็บ เราทำร้ายตัวเอง เราปิดกั้น ปิดโอกาสตัวเองที่จะพบสิ่งที่ดีกว่านะคะ ค่ะ นี่นี่นี่สิ่งที่ยายลินเว้าอยู่นี่ก็คือ <coughs> ความสัมพันธ์ที่บ่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ที่บ่ชัดเจนค่ะ อยู่ไปก็มีแต่ความเจ็บปวด อยู่ไปก็จะมีแต่คำถามว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ระยะเวลา สองถึงสาม ปีมันไม่ใช่เวลาน้อยๆสำหรับคนคู่หนึ่งที่จะคบหากัน เขารู้เพียงพอแล้วนะ สองสาม ปีเนี่ยว่านิสัยใจคอ ของเราหรือเขาไปกันได้หรือไม่ ถ้าจะเป็นเพื่อน friend and benefit คำว่า friend and benefit สามารถเป็นไปได้เป็นเก้าปีสิบปีพี่น้องค่ะ ไปเรื่อยๆเมียก็เศร้า <laughs> ประมาณนั้นนะคะค่ะยายลินก็บ่เอาค่ะพี่น้องค่ะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะเพราะเราต้องการความชัดเจนค่ะเว้าก็เว้าให้มันชัดถ้อยชัดคำกินก็กินให้มันอิ่มมันแซ่บแม่นบ่พี่น้องบ่แม่นลักอยู่ลักกินลบลบซ่อนซ่อนค่ะถ้าเรามีคุณค่าเพียงพอดีพอแล้วคุณทำไมต้องเสียเวลานานห้ามคิดว่าเฮาบ่มีคุณค่าเพียงพอนะคะค่ะในเมื่อเขาอาจจะคิดว่ารอเวลาที่จะเจอคนดีกว่าดังนั้นเราก้าวออกมาก่อนก้าวออกมาก่อนเพราะเราก็ต้องการคนที่ดีกว่าเช่นกันค่ะพี่น้องให้โอกาสเจ้าของให้โอกาสเจ้าของได้เรียนรู้ได้ศึกษาใจตัวเองได้รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถขับเคลื่อนมาเป็นแฟนมาเป็น partner อย่างเชิดหน้าชูตาได้เฮาสิต้องก้าวออกมาค่ะพี่น้องค่ะก้าวออกมาจากจุดนั้นจุดที่มีแต่ความจุดที่ไม่มีความชัดเจนเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะทุกคนชอบความถูกต้องทุกคนรักตัวเองดังนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะก้าวออกมาจากจุดที่ไม่มีความชัดเจนนะคะเพื่อเรียนรู้ที่จะได้รับสิ่งดีๆใหม่ๆที่จะเข้าหาชีวิตของเราในวันต่อไปค่ะมื้อนี้ยายยายลินก็บ่ได้อีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องก็มาฝากมาตอนบ่หลวงบ่หลายถึงอ่าเลิกตั้งแต่รู้ว่าไม่ใช่ยื้อไปเสียเวลาค่ะค่ะคนที่เขาเบิดใจหรือคนที่เขาบ่ได้มีใจกับเฮาเนี่ยยื้อไปก็เสียเวลาถิ่มคือเก่าพี่น้องค่ะเราต่างหากที่จะเป็นฝ่ายเจ็บมากกว่าเขาค่ะดังนั้นแล้วเหลือเวลาเหลือพื้นที่ดีๆในห้องหัวใจตัวเองไว้รับสิ่งดีๆไว้สำหรับคนที่ดีเพียงพอนะคะพี่น้องคะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนคนอื่นคนอื่นเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้ชีวิตเขาแล้วเราล่ะเราจะไม่มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีกว่ามาให้ชีวิตของเราเอ่อได้เลยหรือค่ะเขาเลือกได้เราก็เลือกได้นะคะค่ะพี่น้องค่ะยายลินก็มีมาฝากมาตอนสำหรับเพื่อนๆอ้ายน้อง เพื่อนชายก็ดี เพื่อนหญิงก็ดีเนาะค่ะเนาะสายฝอก็ดี สายบ่ฝอก็ดีที่ฟังคลิปยายรินอยู่นี่ค่ะกะหวังว่าสิได้กระตุกคิดแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะทุกคนมีคุณค่าเป็นของตัวเอง หาค่าตัวเองให้เจอนะคะ หาค่าตัวเองให้เจอ รักตัวเองให้เป็นค่ะ แล้วเราจะไม่เจ็บมากนะคะพี่น้องค่ะค่ะ ฝากไว้เป็นแรงอกแรงใจให้กำลังใจอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนที่กำลังมีความรักก็ดี ที่กำลังคบหาดูใจก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะ ทุกคนเลือกได้ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าหากได้สิ่งไม่ดี เราก็ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอๆค่ะพี่น้องคะ ทุกบทของชีวิตทุกอย่างของชีวิตไม่ว่าดีหรือร้าย ต่างเป็นครูและประสบการณ์ที่ดีให้เราได้เรียนรู้ ขอบคุณความโชคร้าย ขอบคุณความโชคดี ขอบคุณสิ่งดีๆ ขอบคุณทุกความเจ็บปวดที่ทำให้เราได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ได้รู้จักคำว่ารักตัวเองนะคะ ค่ะคลิปนี้ยายรินลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้านะคะเฮายังมีอีหยังดีๆหลายอย่างมาเว้าสู่กันฟังคือเก่า คันเทื่อว่าเพื่อนๆมีอีหยังให้ยายรินได้เว้าได้จานำลงในคอมเมนต์ให้ยายรินฟังในเด้อค่ะเด้ออยากรู้อยากถามเรื่องหยังก็ถามมาได้คันยายรินฮู้ยายรินก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย